สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 12 เรื่องชุมชนน่าอยู่ค่ะ เด็กๆคะวันนี้คุณครูมีกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆค่ะ วันนี้เราลองมาประดิษฐ์กันหรือว่าเรามาติดเกล็ดปลากันให้สวยงามนะคะ เด็กพร้อมหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะเรามาดูกันเลยค่ะว่าอุปกรณ์ของคุณครูวันดีมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือมีรูปแบบก็เป็นตัวปลาอย่างนี้นะคะ อย่างที่สองก็จะเป็นกระดาษสีที่คุณครูจัดเตรียมให้เด็กๆหมดแล้วที่เป็นวงกลมๆอย่างนี้นะคะ ซึ่งจะใช้ทำเกล็ดปลานั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นกาวนะคะ และก็ดินสอสีค่ะ เด็กๆคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นว่ามีวงกลมๆอย่างนี้อยู่นะคะ คุณครูให้เด็กๆพับครึ่ง ก่อนนะคะ พับครึ่งวงกลมแล้วก็ทากาวด้านหลังนะคะ ทากาวด้านหลังแล้วนำมาแปะตรงปลาเลยค่ะเด็กๆอ้าวชิ้นที่1นะคะ ได้แล้วค่ะ ต่อไปอีกค่ะเด็กๆหยิบมาอีกแล้วทากาวเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆก็จะได้ชิ้นที่2ต่อไปเราลองมาสลับสีกันบ้างนะคะ เอาสีชมพูมา เช่นเดียวกันนะคะ เด็กๆให้ทากาวด้านหลังปาดกาวนิดนึง ทากาวด้านหลังนะคะ เสร็จแล้ว วางตรงกลางก่อนนะคะหนึ่งเกล็ดวางตรงกลางก่อนแล้วก็กดลง ต่อไปก็จะเป็นต่อไปเกล็ดต่อไปนะคะ สีชมพูอีก ทากาวระมัดระวังนะคะ แล้วก็ติดตรงนี้อีกนะคะ เด็กๆดูค่ะ ก็เพิ่มอีก1เกล็ดนะคะ ใช้สีชมพูอีก เราจะสลับสีกันไป ทากาวอย่างระมัดระวังนะคะ เด็กๆ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ ให้อยู่ในกรอบนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าเราจะใช้สีอะไรอีกสลับ ก็ใช้สีน้ำเงินนะคะ เด็กๆ ทากาวเช่นเดิมด้านหลังของเกล็ดนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีน้ำเงินอีกค่ะ พยายามวางให้สวยงามนะคะ เกล็ดที่2นะคะ เด็กๆดูด้วย ต่อไปเพิ่มอีก1นะคะ จะได้หมดเป็นแถวที่3พอดีเลยค่ะ ทากาวระมัดระวังนะคะ นี่ไงเกล็ดปลาของครูได้แถวที่3แล้วให้อยู่ในกรอบด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเราก็สลับด้วยสีชมพู ทากาวเช่นเดิมค่ะ ด้านหลังของเกล็ดปลา แล้วก็วางลงนะคะ วางให้อยู่ในกรอบนะคะ เด็กๆ ให้อยู่ในกรอบอย่างสวยงาม ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆจนเต็มตัวปลาพอดี โดยที่เด็กๆสลับสีกันนะคะ อย่างนี้ค่ะ ทากาวอย่างระมัดระวังนะคะ ขยับเข้าไปนิดนึงตรงกรอบนี้ค่ะเด็กๆอย่าให้มันออกนอกกรอบมา ต่อไปเราก็จะสลับสีกันอีกนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินอีกค่ะเด็กๆวางตรงนี้เลยค่ะ ค่ะนิดนึง เกล็ดต่อไปค่ะ นิดนึงค่ะชิดเข้าไปแล้วก็กดให้แน่นนะคะกดให้แน่นลงไป นักเรียนจะต้องพับเกล็ดปลาก่อนนะคะเป็นครึ่งวงกลม เด็กก็จะได้เกล็ดปลาที่สวยงามเลยค่ะเด็กๆแปะลงไปให้อยู่ในกรอบค่ะ เห็นไหมคะจะได้อย่างนี้แล้วเด็กๆก็ต้องสลับสีอีกค่ะ โดยใช้สีชมพูสลับแถวต่อไปนะคะ แปะกาวด้วยระมัดระวังนิ่งๆนะคะ จะเป็นสีชมพู ก็จะเป็นสีชมพูไปนะคะให้อยู่ในกรอบเส้นของขอบปลา เมื่อเสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องใช้สีน้ำเงินอีกค่ะเด็กๆพับครึ่งก่อนนะคะพับครึ่งทากาว สลับอย่างนี้กันจนเต็มตัวปลาเนี่ยขยับเข้ามานะคะอย่าให้ ออกนอกกรอบไป สีน้ำเงินนะคะ ทำอย่างนี้จนหมดนะคะจนเต็มตัวปลา สีน้ำเงินเหยียบเข้าไปนะคะอ้าวต่อไปสีอะไรอีกคะเด็กๆสีชมพูนะคะ สีชมพู ระมัดระวังการทากาวนะคะ สีชมพูเข้าไปนิดนึง สีชมพูนะคะอีกหนึ่งอันค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆก็จะได้ กลีบปลาที่สมบูรณ์เห็นไหมคะ แทรกตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นขออีกหนึ่งชิ้นนะคะเหลืออีกนิดนึง พับครึ่งค่ะ ทากาว ใส่เข้าไปตรงนี้เลยค่ะเด็กๆเพื่อที่จะให้รูปปลาของครูจะไม่เห็นเนื้อที่ที่สว่างที่ว่างเลยนะคะ เห็นไหมคะเสร็จแล้วค่ะหลังจากนั้นเด็กๆคะ เมื่อเด็กๆติดเกล็ดปลาเสร็จแล้ว เด็กๆใช้สีนะคะ ระบายรอบๆตัวปลาหรือหางปลาครีบปลานั่นเองค่ะ นักเรียนเลือกสีอะไรก็ได้ตามที่เด็กๆชอบนะคะ ระบายให้สวยงามเห็นไหมคะ ระบายไปเลยค่ะให้สวยงามนะคะ อีกนิดนึงเด็กระบายนะคะ เสร็จแล้วเอาที่ครีบด้วยค่ะครีบด้วย เด็กต้องระบายที่ครีบของปลาด้วยนะคะ ครีบของปลา ที่หน้าของปลาด้วยค่ะเด็กๆที่หัวของปลาระบายสีด้วยนะคะ ระบายให้สวยงามเลยค่ะ ระบายให้ทั่วนะคะลูกให้ไปในทางเดียวกัน เห็นไหมคะไปในทางเดียวกันสวยงามมากค่ะต่อไปครีบด้านบนอีกนิดนึงค่ะเด็กๆสลับสีกันก็ได้นะคะนักเรียนอาจจะใช้สีใดสีหนึ่งก็ได้ เห็นไหมคะบนครีบปลา เมื่อเด็กเสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถหยิบสีอื่นขึ้นมาระบายให้สวยงามเพิ่มเติมได้อีกนะคะคุณครูเลือกสีชมพูนะคะ ดูนะคะ ระบายให้สวยงามค่ะ เสร็จไหมคะอีกนิดนึงค่ะ ให้รอบๆตัวไปเลยตั้งแต่ครีบตั้งแต่หางไปนะคะ ครีบ ด้านบนด้วยนะคะอย่าลืมนะคะเด็กๆระวังมือไปโดนเกล็ดปลานะคะ ถ้าโดนเกล็ดปลาแล้วทำให้เกล็ดปลาไม่สวยงามนะคะเด็กๆ อีกนิดนึงค่ะเด็กๆตรงไหนเอ่ย ตรงปากของปลาเห็นไหมคะ เอาละอีกนิดเดียวแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆปลาของคุณครูสวยงามไหมคะ เด็กๆคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งในไลน์กรุ๊ปมาให้คุณครูได้ชมผลงานของเด็กๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะเมื่อเด็กๆประดิษฐ์เสร็จแล้วจะได้เช่นนี้นะคะเห็นไหมเด็กๆติดเกล็ดปลาได้สวยงามและบายสีได้สวยงามไม่ออกนอกเส้นเห็นไหมคะการทำงานชิ้นนี้ฝึกให้เด็กๆมีสมาธิฝึกความคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆค่ะเห็นไหมการระบายสีของเด็กๆการติดเกล็ดปลานักเรียนต้องนิ่งเห็นไหมคะสวยงามนะคะและพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ